สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอ
บายดี พบกับ LT Vision รัฐบาลลาวเล็งเพิ่มส่งออกสินค้า เก้า รายการสู่ตลาดจีน หนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทมส์ได้รายงานครับว่าท่านพันคำวิภาวัน นายกรัฐมนตรีลาว เผยระหว่างการประชุมสมัยสามัญครั้งที่สองของสภานิติบัญญัติชุดที่เก้าประจำสภาแห่งชาติลาวว่ารัฐบาลลาวเตรียมหารือร่วมกับผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อผลิตสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคชาวจีนให้มากยิ่งขึ้นครับโดยท่านพันคำครับได้ตอบคำถามดังกล่าวหลังจากสมาชิกสภาสอบถามถึงแผนการส่งเสริมการผลิตเชิงพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับทางรถไฟลาวจีนซึ่งจะเปิดให้บริการภายในเดือนธันวาคมนี้ภายใต้จุดประสงค์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศรัฐบาลเตรียมเจรจากับหอการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติลาวเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการลงทุนและก็ผลิตสินค้า เก้า ประเภทตามโควต้าการส่งออกที่รัฐบาลจีนอนุญาตโดยจะพูดคุยกับหอการค้าครับว่ามีแผนอย่างไรและต้องการให้รัฐบาลทำสิ่งใดเพื่ออำนวยความสะดวกในการผลิตอีกทั้งรัฐบาลพร้อมที่จะพิจารณาและดำเนินการนโยบายเพื่อสนับสนุนเพิ่มพูนศักยภาพในประเด็นนี้ ทั้งนี้ครับรัฐบาลระบุว่าลาวได้รับโควต้าส่งออกปศุสัตว์ข้าวกล้วยมันสำปะหลังชาแตงโมถั่วและน้ำยางไปยังประเทศจีน ท่านพันคำยังเสริมอีกครับว่าประเทศจีนได้จัดสรรโควต้าการจัดจำหน่ายปศุสัตว์และข้าวจำนวนมากสู่ตลาดจีนให้กับประเทศลาวแต่ว่าลาวสามารถส่งออกรายการสินค้าดังกล่าวได้น้อยมากครับพร้อมเน้นย้ำว่าผู้ประกอบการลาวจำเป็นต้องร่วมมือกับคู่ค้าชาวจีนในด้านการเพาะปลูกพืชผลสำหรับส่งออกซึ่งจะช่วยลดทอนข้อกำหนดระหว่างขั้นตอนดังกล่าวได้ครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ฝากกดติดตามกดแชร์กีดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด